ปล่อยวิ่งไม่วิ่งอ่ะนอนข้างแม่ทั้งนั้น เนี่ยแม่นั่งตักทรายอยู่นอนข้างแม่ทั้งนั้น ค่ะอ้วน อ้วน อ้วนเลย นี่ฝนตกอยู่นะคะเนี่ย อ้วนแล้วหนูมานอนตรงนี้เนี่ยเนี่ยแล้วมันก็มีลิ้นมีอะไรเข้าไป ฮะเกาะเนี่ยเรามานอนกับพื้นเนี่ยอืออ้วน เออ อยู่ในบ้านไม่เอาเบื่อน้อง นอนกับแม่ดีกว่า อืม ตัวอื่นแม่อ้อมปล่อยไม่ได้หรอกค่ะมันไม่มาแบบนี้หรอกนะ มันไม่มานอนข้างเคียงอย่างนี้หรอกนะ มันน่ารักจริงๆเลยมันน่ายักไม่มีใครเกินมันเลยเนี่ยไอ้อ้วนแม่เนี่ยฮึฮึฮึ ฮึฮึ ฮึ ฝนตกนะคะเนี่ยเนี่ย ฝนตกปอแปะปอแปะอยู่เนี่ย แต่แดดจ้า <laughs> อยู่นี่ค่ะ โอ้ ไอตัวแสบอยู่นี่ ปื๊ดครับ ปื๊ดครับปื๊ดไม่ไปไหนอ่ะอยู่กับแม่เหรอลูกเหรอหืม หืม รู้ว่าแม่อ้อมไม่ได้จับ รู้ว่าแม่อ้อมปล่อย อืม ถูไถ ถูแม่ มันน่ารักจริงๆเลยมันน่ารักไม่มีใครเกินนะน่ารักไม่มีใครเกินเลย อุโมงค์ของมันนะใครเข้าใกล้ไม่ได้นะมันแวดใส่แวดใส่ ห้ามใครเข้าใกล้อุโมงค์เลยไม่ได้เลย <laughs> นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่หมอกจะโดนไหมเดี๋ยวดูนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ไม่เข้าพวกกับเขา อยู่กันสองตัว เล่นกันสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะ กัดถุงทรายครับ เอาละเตรียมละเตรียมละ ขนตั้งละขนตั้งละ มันก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนะตัวมันเนี่ยมันยังแบบคล้ายๆว่าเหมือนความสมบูรณ์ <laughs> ไอ้คู่นี้นะ อยู่ทั้งนอกทั้งในมันก็ฟัดกันอยู่ตลอด เอาเอา เอาเอาเอาอย่าเข้ามาตรงนี้นะอ่ะอย่านะอย่าตีปื๊ดนะ สับสนสับสน ระหว่างตะวันกับปื๊ด อย่านะใครอย่าเข้าอุโมงค์ฉันนะ ใครอย่าเข้านะอืม ถูเป็นเจ้าของแล้ว อืม อืม ไปทางปื๊ดเดี๋ยวได้มีเรื่องเดี๋ยวได้มีเรื่อง อืม อืม อืมอืม นะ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 อันแน่อันแน่แน่ นะ มา โอ้ยไอ้คู่นี้ค่ะ <laughs> คู่นี้ก็จริงๆ นะอ่ะอ่ะ อ่ะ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  อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เมฆเอ้ยอย่าไปเข้าใกล้มันลูก เมฆ อืมเป็นไงเป็นไงคะอืม ให้อยู่ตามลำพังอะบ้านพังค่ะ ข้าวของพัง พี่นาศสันตโลหมด เอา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  มันลิงอ่ะลูกบ้านแม่อ้อมมันลิง อันนี้ก็ดูเชิงอยู่ในนี้นะอยู่ในนี้นะอยู่ในมันอยู่ในท่อนะ อยู่ในท่อนะ เฝ้าท่อไว้ ฟ้าบอกหนูไม่เสี่ยงเลี่ยงดีกว่า เขาจะเป็นแมวที่เรียบร้อยเขาจะเลี่ยงทุกอย่าง เจ็บตัวไม่เอาอันนี้น้องฟ้าเอ้ย ฟ้าเอ้ย หนูเข้ามานอนอย่างเดียวร้องโวยวายนะคะตอนเย็นนี่จะร้องโวยวายร้องก่อนคนอื่นเขาเลยนะแต่เข้ามาแล้วเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรนอนเล่น นอนไปนอนมาแค่นี้อย่างอื่นไม่เอา อย่านะ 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 มันดีดจริงๆ พี่ฝนก็กินข้าว กินข้าวก็ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม มันเพรียวมากนะคะอุ้ย มันเพรียวมาก มันเพรียวมาก ตะวันอ่ะ พี่ฝนเดินเข้าเดินออกอีกแล้ว แม่ละกลุ้มใจเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม กินเยอะเดี๋ยวมันก็อ้วน มันก็มีปัญหาอีก โอ้ วันนี้แม่อ้อมให้ถ้วยเกือบ อีกถ้วยที่สองเกือบเต็มอ่ะ นะ แล้วกลางวันก็กินโยเกิร์ต เดินก็แก๊กก็แก๊ก ไม่ไม่รู้ว่าพออายุเยอะแล้วเนี่ยหลบฝนจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทที่ว่าเอ๋อหรือเปล่านะแม่อ้อมยังไม่รู้เลยนะว่าจะเอ๋อไหม เพราะว่า ก็เมื่อวานนะก็ ฉี่รถตรงข้างกรงน้องน่ะมาแล้วมาส่องหน้าบ้านแล้วจะกิน ได้กินกับข้าวไงข้างบ้านเขาทำกับข้าว ให้กินเยอะไม่ไหวค่ะ อืม กุ้มใจเลยนะ น้องก็เห็นพี่ฝน